นี่ถ้าผมได้ตัวบักเอฟขึ้นมาแล้วมึงเอ้ย
ผมละ ปล่อยเนาะ
ปล่อย
<laughs> เอาเอาเอาขึ้นมา รอยเหยื่อรอยเหยื่อ แสดงไหม แสดงแสดง ไหนเหยื่อลอยสาย มาเรามาลอยสายกันอีกเช่นเคย
ปล่อยตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ หิวแล้วปลาเหยื่อมันหิวแล้ว
พันใหญ่หมดแล้ว
ยังหา หาลูกเหยื่อก่อนเอ๊ะพอจะหยิบจับแล้วมันรีบดิ่งลงไปเลยอ่ะปลาเนี่ย หลายจัง อืม เหยื่อใหญ่เอ้ย เขาบอกว่าเหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ จะไปเชื่อใครเขา ถ้ามันมีปลาเนี่ย กินอย่างนั้นแหละ
ในน้ำมีปลา
ไม่นะ
ไม่มีเลย
นะครับมาดูการเคี่ยวเหยื่อกันส่วนมากก็จะเคี่ยวแบบนี้นะครับมีสามทางแล้วก็เบ็ด สามตา แล้วก็เบ็ดซะหน่อยนึง
พี่
บิดเบ็ดให้มันไปคนละทิศละทาง
แล้วมันจะอยู่แล้ว
อยู่ไปไหนก็อยู่นี่แหละ
ใช่ไหม
ปล่อยแล้วก็ปล่อยไป
อืม
จะเอากี่วามันก็อยู่ที่เรา อยู่ที่ระดับป่ามันอยู่แบบไหน ปลาขึ้นก่อน ให้ผมไปก่อนมันจะพันกัน ปล่อยไปก่อน หางยางล็อกไว้นะครับที่หกวา แต่นี้ผมก็จะปล่อยแค่หกวา ครับ แล้วก็ มัดไว้ เห็นนะเดี๋ยวนะเห็นไหมนะมันพันกันแล้วก็ปล่อยไป ปล่อยไปเลยใกล้ๆไปเลย สักร้อยเมตร ก็ได้ไปไกลๆเรือหน่อยแล้วก็ปล่อยไล่ๆไล่ๆมานี่ ปลาผมอ่ะ
ใช่ไอ้นี่นี่ผมไม่ได้ลอยนะผมตกปกติ
ปลาผมผมไว้จะไปทอดให้แมว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
เกี่ยวแบบนี้เอาเสือไอ้
ไปครับแล้วก็นู่นครับสาย ปล่อยนู่นเดี๋ยวเราก็จะปล่อยปล่อยไปเรื่อยๆตกปลา เหยื่อไปเรื่อยๆ สายแดง ป๋ายังมาพันของผมนะป๋านะ
ครับ
พันผมไม่ได้นะอดนะ น้ำยี่สิบสองยี่สิบสามเมตรนะน้ำลึกอะขึ้นมาถ้าปั่นเร็วหน่อยก็ไม่ได้อะปอดทะลักหมดอ่ะ สองตัวน่ะ มีไอ้ ไอ้มะเขือรูด้วยเนี่ย แสดง
แค่พยุงตัวนี่ก็แย่แล้วนะ
ฮะ มีอะไรหรอ มีมะเขือรูปลาตีน ที่อยู่ตามป่าชายเลนนะ สวยน่ารักจะตาย ไปลูกไป เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อลูกปลาที่เราใช้นะครับเป็นเหยื่อลูกปลา
ปล่อยเลยเหรอพี่
ปล่อย
โอ้โหใจคอ
เอาไปทำอะไร
ทอดเนี่ย
โอ้ ตัวแค่นั้นจะไปกินทำอะไรเขา ปลาทะเล
กินยันขี้อ่ะกินก้างอ่ะ
ปลา ปลากินเยอะแยะไปเที่ยวเยอะนั้นไปกินอะไรเขาตัวแค่นั้นแหละไอ้มะเขือ ที่นี่เราจะเรียกไอ้มะเขือรู อืม กินกินสายแดงนู่นลิซีนู่นอร่อยอร่อยอร่อย มะเขือรูเอาไว้น่ารักจะได้
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ย
โดนไม้ลงกระโดด โดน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  ขึ้นมายัง แสดง เอาไว้ทำเหยื่อ
เอาเลย
ปลาเก๋ปลาเนื้ออ่อน
ใจคอนี่ไม่ให้คนอื่นเลยนะ ฉลามขาว
เก็บหมด อยู่อยู่
ไล่หลุดเนี่ยตกบันได หนีแรงไม่ได้
<laughs>
ไล่หลุด
เออโอ้ยมะเขือรูทั้งสองตัวเลยตายแล้ว
เอาไหมเนี่ย
ไม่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 
กดกด
เอาเอาไปทำอะไรไม่เอาหรอก
ปตีนนะ
เออปลาตีนน่ะที่มันอยู่ตามป่าชายเลนน่ะ
นี่ปลาตีนเหรอ
ใช่ครับ ที่มันขึ้นจากรูมาก็ชะโด หัวชะโดออกมางั้นน่ะ น้องก็น่ารักจะตายไปกินเขาลงเหรอ อืม กินไส้แดงนี่อร่อยลอยอีซีนี่
ปลายอดนิยม
มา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 
ปลาอีแกะละ
มามามา ปลาปลาปลาเปิดหน้าลอกให้ผมอ่า ปลาอันตรายครับมาดูปลาอันตรายกัน ที่นักตกปลาของเรา นะครับต้องควรระวังอย่างยิ่งเลยนี่แหละไอ้ยักษ์หัวโขนเลย
ได้เหรอ
โอ้ยใครจะไปกินมัน
อร่อยใช่ไหม
โอ้ยคนก็บอกว่าอร่อยไอ้อุบเขากินไอ้อุบนู่นไอ้อุบอันนี้ไอ้สิงโตไอ้หัวสิงโต ไอ้อุบมันก็อีกอย่างหนึ่ง
โชคร้าย
อืม ปลาที่อยู่ตามแนวปะการังอันตรายจะตาย ไอ้อุบที่เขากินไอ้อุบปลากินเยอะๆไปกินอะไรของมันเสี่ยง
กินปักกระเป้าแม่งเลยหมดเรื่อง
นะครับของกินเยอะๆไปซื้อไก่กินก็ได้นะครับ นี่ครับ โดนบ่อยนะครับ ปลาชนิดนี้นะครับถ้าเราตกปลาในตามแนวหิน นะครับแนวหิน นะครับมันน่ากลัวนะครับมันไม่น่ากินนะครับระวังกันด้วยนะครับ มีหลายคลิปเลยที่ผมลงไปนะครับก็จะเตือนแทบทุกครั้งบางคนเม้นมาเขาก็เม้นสนุกเขานะครับแต่ความเป็นจริงอย่าได้ลิ อาจไปลองนะครับ นะ นะครับนี่ครับอ่า นี่นี่นี่ ชื่อของมันนะครับ อ่า หนังของเขาก็จะเหมือนกับหนังคางคกนะครับสากๆนะครับรอยปุปะนะครับเป็นหนังปลาเกล็ดปลาหนังนะครับ นี่เลยลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับออกสีน้ำตาลนะครับ อ่าปากใหญ่ๆเหมือนปลาเก๋า หรือบางคนเขาจะเรียกเหมือนปลาบูนะครับ แต่ที่นี่เขาจะไม่กินกันนะครับตัวแค่นี้เองนะครับอย่าไป กินมันเลยครับอย่าไปเสี่ยงกับมันนะครับบางคนเขาบอกโอ้ยบ้านเขากินกันต้มยำโอ้ยปล่อยเขาครับ นะครับทางที่ดีอย่าไปยุ่งกับเขา นะครับ ปล่อยแล้วก็ปล่อยเขาไปนะครับกลับสู่ท้องทะเลบางคนเขาว่าอ้าวปลามีพิษทำไมไม่ไม่ไม่ทำลายทิ้งครับมันระบบนิเวศเขามาแบบนั้นจริงไหมป๋า
ใช่ครับ
อ่าระบบนิเวศเขามาแบบนั้นเราปลาไหนที่กินได้เราก็เอา
หลากหลาย
เออมันแค่อันตรายเราก็เอามาเตือนกัน อ่า อ่าระบบนิเวศของเขามันจะได้ไม่เสียไง ปลาพวกนี้มันก็กินอันนี้เหมือนกันกินอาหารปลาเล็กเหมือนกัน อ่า คนว่ารู้ว่าทำไมเป็นปลามีพิษทำไมไม่ฆ่าเขา ถ้าฆ่ามันก็เสียระบบนิเวศหมดปลามันเป็นธรรมชาติ แล้วก็ปล่อยเข้าไปเหมือนเดิม ก็แค่นั้นเองไม่จำเป็นต้อง ฆ่าเขานะครับ เพราะถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเขาเขาก็เหมือนไม่ยุ่งกับเราใช่ไหมป๋าติดเบ็ดเราเราก็ปล่อยแค่นั้นเองเออ นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับ ไอ้เป็นปลาเหลืองปลาเหลืองเนี่ย ปลาเหลืองว่าเหลืองว่าป๋าคิดว่าเป็นปลาเหลืองวะ แดงเหรอ <laughs> เออแดงเว้ยอู้แดงใหญ่เว้ย
ต้องไซส์เนี่ย
ปลาแดงใหญ่ โอ้โหกำ กำไม่มิดเลยอะแต่ไซส์อย่างเงี้ยเนาะ
ได้ต้องได้ไซส์ขนาดนี้นะ
อืม อืม ฮะติดตัวก็ให้มันได้ก่อนเด้อป๋า <laughs> เดี๋ยวสักสองร้อยเลยเหรอ <laughs> แดงใหญ่
แม่งเหมือนตัวใหญ่ อยู่ที่มันด้วย
กดแรงนะ
บอกไตไหนไตชิดจบเลย อาชีพนี้จบ
<laughs>
ดูข่าวไว้ที่ฟังไอ้ที่กระเตงอ่ะที่ไฟน้อยแล้วไปโดนน้ำร้อนลวกอ่ะ
ครับ
รู้อ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ป๋ากินแล้วป๋า โดนแล้วก่อนแล้วหนึ่งตัว ยังยังยังไม่ครบยังไม่ครบ ยังไม่ครบหรือหลุดก็ไม่รู้ <laughs> ไอ้ อยู่ ตัวเดียวก็เอา ดูดิปลาเหลืองไหม ปลาเหลืองปลาเหลืองปลาเหลืองครับ ปลาเหลืองปลาเหลือง ทอดอร่อย สดสด ทอดเนื้อหวานเจี๊ยบ เหยื่อลูกปลาครับที่มันชอบ เดี๋ยวลูกปลายิ่งยิ่งได้สดๆยิ่งแจ๋วเลยลูกปลา กินเร็ว เกี่ยวก็ง่ายๆครับ ลอยเข้าตาแล้วก็สับตรงคอมัน นะครับ เบ็ดใช้แปดเก้าสิบนะครับเฉียบเฉียบหน่อยเบ็ดเบ็ดเล็กจะเฉียบ ไป ลงไป แค่นี้เอง ก็คอยวัดครับ โอ้ปลาทูปลาทู เออปลานินปลานินเฮ้ยผมโดนแล้ว อ๋อครับอ๋อ ต้องอย่างนี้ เป็นปลาเหลืองนะมั้งป๋าเหลืองไอ้โซ่ปะ เหลืองเหลืองเหลือง เหลืองด้วยไอ้โซ่ด้วย ปลาทูปลาทู ต้องอย่างนี้สิ เนื้ออร่อยนะครับ อันนี้ปลา ต้องใช้ผ้าจับเพราะว่า มันจะแข็งนะครับมันดิ้นนี่ครับแข็งคีบหลังมันนี่ครับระวัง นะครับใช้ผ้าจับดีที่สุด แล้วเบ็ดแล้วก็เบ็ดมันเล็กครับมันกลืนเนาะ พอจับแล้วก็ปล่อยลงไป โอเคครับ ยาวกันต่อ อยู่ด้วยปลาของงัดอีกแล้วปลาเหลืองอีกแล้วนะ อะไรป๋าไอ้เหลือง ไอ้เหลืองไอ้เหลือง ให้ไวนะเดี๋ยวเรือลอยหนีนะ <laughs> โอ้ตลาดแพงนะป่านะ ทอดอร่อยนะหลายคนพูดแล้วนะทอดอร่อยทำกับข้าวอ่ะ ปลาเหลืองอ่ะ
ไปจะได้อะไรวะเอากระเทียมไก่
ฮะ
กระเทียมพริกไทย
เออ ทำร้านขายข้าวแกงนะโอ้ตัวหนึ่งห้าหกสิบบาท อร่อย นี่โดนแล้ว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 ตัวเดียวตัวเดียวจะเอาสองตัวเบ็ดมีสามตัวหนึ่งสองตัวสองตัวโอเคครบ เอาตัวเดียวหลุดไปแล้วสองเหลือตัวหนึ่ง <laughs> โอ้ปลาเหลือง <laughs> ปลานินจ้า นี่สิหย่อนดึงหย่อนดึงอย่างนี้สิ โอ้ นี่ครับต้องใช้ผ้าจับ จับมันที่มือ เบ็ดตาเลยครับดึงอย่างเดียว ไปกับข้าวครับ มาเหลืองมาเหลืองมาเหลือง ไอเตรียมตะกร้าเฮ้ยหลุดพอดี <laughs> ดีเข้าเรือ <laughs> เออดีเข้าเรือเข้าเรือ <laughs> ป๋าเราร้อนเนี่ยถอดเสื้อใส่เลยอ่ะสุดยอดเลย
ไม่
<laughs> มาเดี๋ยว
ไม่
เมา